สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พอๆกับสองน้องอรคือเก่าป้าลุง นี่ไปกับสองหนุ่มป้าลุงบ่าวลูกกับบ่าวเดย
รู้
บ่ฮู้ว่าจะเพิ่นสิพาไปไสมื้อนี้ มารอลุ้นกันป้าลุง เฮียดุยเฮา บ่าวฝรั่ง กล้องก็สิสั่นๆเด้อป้าลุง เพราะว่าถ่ายอันรถเต้นป้าลุงคุ้มหลาย
ใช่ครับ
<laughs>
มากเนาะ
อ่า มาเลย โอ้สองหนุ่มจะเพิ่นสิพาเฮาไปไสมื้อนี้
ลงไง
<laughs> ครึ้มมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยบ่มีแดด แต่ถ้าฝนสิตก อากาศดีพอดีส่ำนี้ พอดีแบบบ่แหม ที่แรกว่าสิชวนบ่าวตาไปนำบ่าวตาผัดติดธุระป้าลุงเอ้ยข้าไปส่งบ่าวมิตรอยู่เมือง นักเรียนเข้าห้องเบิดป้าลุง
เมื่อแล้วมีลูกนี่นะ
<laughs> อันนี้เป็นบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดเสามาลงขายโรงงานเสาในบ้านนะ
ทีมงานลูก
พาชมบรรยากาศไปนำทางลง วิวนั่นไปว่าบรรยากาศดีๆนะ แดดบ่มี <laughs> ไปตามฝนสิตกอีกบ่ ช่วงนี้เป็นช่วงหมากงิ้วป้าลุงเอ้ย โคตรดก มีแต่หมาก บ่มีใบเลย เออ สาวจ่อยลาวลงมาเฮ็ดวัดอันนี้ป้าลุงเอ้ย จั่งชวนเพิ่น เพิ่นจั่งบ่ได้ไป เพิ่นลงมาเฮ็ดอันนี้ประตูโขง
เอารถ เพิ่นว่า สู้เข้าไปใน
มาเพราะว่าสาวจ่อยลงวัดปะแล้วป้าลุงเอ้ย บ่อยู่ว่าซั่น ยังแต่แม่เพิ่น
พี่น้อง
ยายเพิ่นกำลังนั่งเล่น สาวจ่อยเพิ่นลงวัดปะซ้ำ
ผมเข้าใจเด้อ
ได้หมากอึมาฝากแม่สาวจ่อยป้าลุงเอ้ย เพิ่นลงไปเฮ็ดวัด เวียกรวมอยู่วัด แม่น จะอยู่กับไผสะยาย อ๋อ มาบ่ทันเพิ่นซ้ำป้าลุงเอ้ย เพิ่นลงไปเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัด
ตามมื้อสิมื้อ
อ๋อ
เวียกรวม
ทีแรกว่าสิชวนเพิ่นไปแหละ บัดนี้เพิ่นลงเฮ็ดเวียกว่าซั่น มาก็บ่พ้อ ถ้ามาพ้อแต่ยายป้าลุงเอ้ย
แบบนั้นหนักมาก
<laughs> ได้หมากอึมาฝาก อ๋อ มาบาดนี้ฮอด โผล่ฮอดบ้านหลังสีเขียวแล้วป้าลุง แต่ว่าลุงบ่อยู่ ดอกไม้นะ สิมารีวิวสวนหน้าบ้านลุงบอยป้าลุง ดอกไม้ อุ้ย ดอกอันนี้งามมะลิ เอาปลามาปล่อยจะมาค้างก็ได้ ดอกอันนี้งามมะลิป้าลุง โอ้ สงสัยมื้อนี้เพิ่นโตเฮือน โอ้ ดอกไม้โคตรงามป้าลุงเอ้ย แบบคล้ายๆ คือดอกยางนี่เนาะ งามบ่ลีป้าลุง โอ้ อันนี้สิเป็นดอกเศรษฐีป้าลุงเอ้ย ทางบ้านน้องอรเอิ้นดอกเศรษฐี แต่บ่ฮู้ว่าทางอื่นจักสิเอิ้นดอกอิหยัง ย่านเอิ้นคนละแบบป้าลุง กกอันนี้นะแบบเวลามันใหญ่แล้วตัดเป็นทรงนะป้าลุง งาม สงสัยมื้อนี้เพิ่นเมี้ยนเฮือน หมากอึก็ได้แต่มาฝากสาวจ่อยป้าลุงเอ้ย อยู่เฮือนลุงเบิด อันนั้นลุงไปมื้อนะ ฝากให้ลุงมาแล้ว เอาให้ลุงมาแล้วป้าลุงเอ้ย ปันกันกิน ลุงน่ะบ่แม่นบ่ทันได้ให้เด้อป้าลุง ให้แล้ว หมากอึกะ วันนี้ได้มาให้แต่สาวจ่อยป้าลุงเอ้ย มาบ้านหลังสีเขียวกับสองหนุ่มหั้นแหละ ซุเพิ่นยังไปพู้น ไปเฮือนครัวพู้นป้าลุงเอ้ย โอ้ งามอีหลีป้าลุง ดอกไม้นะ กำลังขึ้น มีแต่ดอกงามๆ โอ้ ซุเพิ่นไปครัวพู้น บ่ฮู้ว่าป้าดำเฮ็ดอิหยังอยู่ครัวพู้น สีขาวงามอีหลี มีอ้อมเบิดป้าลุง หน้าเฮือน มีดอกไม้อ้อมประดับงามป้าลุงเอ้ย เห็นลุงศิลป์กับน้องสาวหล้าขึ้นไปฮ้านอยู่ป้าลุงเอ้ย ก็เลยบ่เห็นลาวอยู่เฮือน ไปฮ้านค้า เห็นแต่ป้าดำอยู่เฮือนครัวพู้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยัง ซื้อดอกไม้นี่ก็เบิดหลายเติบเด้อนี่ เกือบมีคู่ดอกแล้วป้าลุงเอ้ย ดอกไม้ก็ได้เห็นซุเพิ่นมาแล้วพู้น น้องสาวหล้ากับลุงศิลป์ <laughs> ไปซื้อน้ำแข็งบ่ล่ะเนาะ <laughs> ฮ้อนแฮงไปซื้อน้ำแข็ง อ้าว อีหยัง แล่นตัดหน้า อากาศอบอ้าวป้าลุง ฮ้อน แบบว่าบ่มีลม ครึ้มๆ พัดบ่มีลมป้าลุงเอ้ย ไปซื้อน้ำแข็ง จั่งว่ามาแช่ไว้ ใส่น้ำจั่งเย็นบ่ ยังสิมีทางไปอยู่เด้อป้าลุงเอ้ย มาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปป้าลุง ว่าเฮาสิพากันไปไสกับสาวสองหนุ่ม หนึ่งสาวสองหนุ่มว่าซั่น มากับบ่าวดุยแล้วกับบ่าวลุงป้าลุงเอ้ย โอ้ ซุเพิ่นไปเฮือนครัวนำป้าดำพู้น เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไปเบิ่งซุเพิ่นว่าซุเพิ่นเฮ็ดหยัง มารีวิวดอกไม้ สวนดอกไม้ลุงบอยหน้าบ้านป้าลุงเอ้ย แนมเข้ามาเลย เห็นดอก แดงๆนี่ก็ยังงามว่างามเด้อป้าลุงเอ้ย โอ้ สุเพิ่นมาแล้ว สิพากันมีทางไปอีก เราลุ้นเลยป้าลุงว่าสิเฮา สิพากันไปทางใดมื้อนี้ป้าลุงไปเลยๆ งามสุดคือดอกอันนี้แหละป้าลุง ดอกอันนี้ แต่บ่จักชื่อดอกมัน ว่าเป็นชื่อดอกมันดอกอีหยัง โคตรงาม แต่ว่ามันก็หล่นลงนำป้าลุง มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อป้าลุงพ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี